สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ คิง เวิลด์คลาส นะครับ ทางช่องทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเรากลับมาแล้วนะครับ จากที่ไม่ทำ EP 4 เนี่ยนานมากๆครับทำไปแล้ว 3 EP ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่ๆเนี่ยทางช่องทาง YouTube เนี่ยนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากจริงๆนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC กันด้วยนะที่เปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ได้นำหนังสือกลับไปศึกษากันอีกด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยทุกคน วันนี้ครับเรามาใน EP ที่ 4 ครับหัวข้อหลักก็คือนะครับแจกสูตรนะครับคำนวณเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเสมอแพ้ครับทุกคนครับวันนี้ครับเราจะได้รู้เลยครับว่าโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์โอกาสที่ทีมเยือนจะชนะกี่เปอร์เซ็นต์และก็โอกาสที่จะเสมอกันเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาตีโจทย์กันวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับยังไม่ได้หนังสือใช่ไหมนะครับทักมาหาผมได้นะครับไปที่แอป LINE ครับหรือว่าแอปเขียวนั่นเองนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาทุกคนนะครับ @kg777 ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับบอกเลยว่าพี่ๆเนี่ยนำติดตัวมาแค่1ใบแดงใบเดียวครับได้ทั้งหนังสือฟุตบอลนะครับได้ทั้งเข้ากลุ่มครอบครัวมีแนวทางให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดสูงแรกบอลสดสูงหลังชุดโครงไก่ช่วงการตัวเน้นตัววีนะครับผมวางไว้หมดแล้วในกลุ่มครอบครัวทุกๆวันไม่มีวันหยุดครับทุกคนครับนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยในกลุ่มครอบครัวของเราเนี่ยมีทั้งหมด10กลุ่ม10ครอบครัวครับสมาชิกมากกว่า 3-4,000 ท่านครับอาจจะดูน้อยแต่บอกเลยว่าคุยกันแบบว่ามีแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับสามารถเปิดใจเข้ามาอยู่กับพวกเราได้เลยนำติดตัวมาแค่1ใบแดงครับและ1ใบแดงตรงนี้พี่ๆสามารถนำไปต่อยอดเป็นฟุตบอลในกลุ่มครอบครัวได้อีกด้วยนะครับถ้ามันบวกพี่ๆก็ถอนกันไปได้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราวันนี้ครับเข้าไปเจาะลึกกันหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับแจกสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์อัตราชนะเสมอแพ้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจากที่เราได้เกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่นี้ครับจากหัวข้อหลักของเราครับแจกสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเสมอแพ้ครับสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์ครับหาอัตราการชนะเสมอแพ้จากราคาพูครับเพื่อเปรียบเทียบถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นๆของคู่นั้นๆที่เราจะวิเคราะห์ครับทุกคนครับอย่างที่1เลยนะครับทุกคนครับหาราคาพูคู่ที่เราต้องการคำนวณนะครับความเป็นไปได้นะครับและนำพูคู่นั้นๆเนี่ยนะครับมาคำนวณหาค่าน้ำก่อนเลยอันดับแรกคือต้องหาค่าน้ำก่อนนะครับโจทย์ครับค่าน้ำนะครับเท่ากับนะครับวงเล็บนะครับ1หารราคาพูเจ้าบ้านนะครับแล้วก็บวก1หารราคาพูเสมอนะครับแล้วก็บวกด้วย1หารราคาพูทีมเยือนนะครับประมาณนี้นี่คือโจทย์ที่เราตั้งมาให้เราครับตัวอย่างก็เช่นนะครับราคาเจ้าบ้านแมนยูครับเท่ากับ 1.40 นะครับแล้วก็ราคาเสมอก็คือ x นั่นเองนะครับอยู่ที่ 4.15 นะครับแล้วก็ราคาทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ 5.80 นะครับเมื่อนำเข้ามาสูตรครับหาค่าน้ำนะครับจะได้ดังนี้เลยนะครับวิธีหาค่าน้ำเท่ากับนะครับ1หารนะครับก็คือแมนยูนั่นเอง 1.40 ก็เอามาจากตรงนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็บวกด้วย 1 หารเสมอก็คือ 4.15 ครับราคาเสมอนะครับแล้วก็ 1 หาร 5.80 ก็คือทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับนี่คือโจทย์ตั้งไว้ก่อนนะครับค่าน้ำของแต่ละทีมครับแล้วเราก็เอา 1 หาร 1.40 เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 0.7142 ครับทุกคนครับแล้วก็บวกด้วย 0.2409 ครับของเสมอครับแล้วก็ทีมเยือนได้เท่ากับ 0.1724 นะครับแล้วก็นำมาบวกกันทั้ง 3 ราคาเลยนะครับค่าน้ำรวมก็จะได้ประมาณ 1.127 ครับพี่ๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราได้ทราบแล้วว่าคู่เนี่ยมีค่าน้ำอยู่ที่ 1.127 ครับทุกคนครับ อย่างที่ 2 ครับพี่ๆครับเมื่อเราได้ค่าน้ำมาแล้วครับจะต้องนำเข้าไปในสูตรนะครับเพื่อหาอัตราการจ่ายที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตัวอย่างสูตรก็ประมาณนี้เลยนะครับอัตราการจ่ายครับเท่ากับ 100% นะครับคูณด้วย 1 หารค่าน้ำนะครับและไอ้ค่าน้ำนี่คือตรงไหนก็เมื่อสักครู่นี้ไงนะครับที่เราได้กันมาก็เท่ากับ 1.127 นั่นเองนะครับนี่คือโจทย์ที่เราได้มานะครับทุกคน วิธีหาอัตราการจ่ายครับก็เอา 100% ตั้งโจทย์ของเรานะครับคูณด้วย 1 หารอยู่ที่ 1.1.27 นะครับแล้วก็ทำกัน คำนวณเลยนะครับแล้วก็มันจะได้ที่อัตราการจ่ายอยู่ที่ 88.7% นะครับนี่คืออย่างที่ 2 ส่วนอย่างที่ 3 ครับเข้าสูตรเลยนะครับเข้าสูตรคำนวณเลยนะครับมานะครับหลังจากที่เราคำนวณต่างๆค่าต่างๆแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นการคำนวณนะครับหาความน่าจะเป็นนะครับที่เจ้ามือเนี่ยคำนวณเอาไว้ก่อนหน้านี้แหละเนาะนะครับตัวอย่างสูตรดังนี้ครับเปอร์เซ็นต์เจ้าบ้านชนะนะครับก็เท่ากับด้วยค่าน้ำเจ้าบ้านคูณด้วยอัตราการจ่ายนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เสมอครับค่าน้ำเสมอนะครับคูณด้วยอัตราการจ่ายนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทีมเยือนนะครับก็ด้วยเท่ากับค่าน้ำทีมเยือนคูณด้วยอัตราการจ่ายเช่นเดียวกันนะครับและไอ้ค่าน้ำเจ้าบ้านไอ้ค่าน้ำเสมอไอ้ค่าน้ำทีมเยือนนี้คือตรงไหน นะครับไอ้ตรงนี้มันเอามาจากตรงไหนนะครับก็เมื่อสักครู่นี้ไงครับที่เราได้หากันไปนี่ไงนะครับ 0.7142 แล้วก็ 0.2409 แล้วก็ 0.1724 นะครับนี่คือเจ้าบ้านเสมอทีมเยือนนี่แหละนะครับนี่คือค่าน้ำของแต่ละ เจ้าบ้านเสมอแพ้นะครับแล้วก็อัตราการจ่ายล่ะเราเอามาจากไหนนะครับอัตราการจ่ายเนี่ยนะครับก็นี่ไงทุกคนที่เราได้คำนวณกันไปเมื่อกี้นี้ 88.7% นะครับนี่เลยวิธีคำนวณก็คือประมาณนี้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับที่แมนยูจะชนะไปได้นะครับก็เอาค่าน้ำของแมนยูตรงนี้ครับนำมาต่อกันนะครับแล้วก็คูณด้วย 88.7 นะครับเท่ากับ 63.34 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เสมอก็เอาค่าน้ำเสมอนะครับคูณด้วยนะครับอัตราการจ่ายนะครับตัวเดียวกันนะแล้วกับ 21.36 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์โอกาสที่ชนะเอเวอร์ตันจะชนะเนี่ยก็เข้ากับ 0.1724 นะครับคูณด้วย 88.7 นะครับเท่ากับ 15.29 นะครับนะเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อความถูกต้องครับทุกคนครับเราต้องคำนวณนะครับ จึงควรตรวจสอบคำตอบนะครับด้วยการหาผลรวมก็เอา 63.34 นะครับบวกด้วย 21.36 นะครับแล้วก็บวกด้วย 15.29 นะครับ แต่นะครับเนื่องจากเราคำนวณด้วยใช้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับผลรวมเนี่ยที่จะออกจึงเท่ากับ 99.99% เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ จากนะครับผลการคำนวณทั้งหมดแล้วครับทุกคนครับเราก็ได้ทราบว่าเจ้ามือเนี่ยมองว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเสมอแพ้ของคู่เนี่ยเท่ากับดังนี้เลยนะครับก็ประมาณนั้นเลยเปอร์เซ็นต์ชนะของแมนยูครับเท่ากับ 63.34% แล้วก็เปอร์เซ็นต์เสมออยู่ที่ 21.36% แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่เอเวอร์ตันชนะเนี่ยเท่ากับ 15.29% นะครับเอามาจากตรงไหนตรงนี้เอามาจากตรงไหน นะครับก็ตรงนี้เลยครับที่เราได้คำนวณกันไปนะครับนี่เลย 63.34% 21.36% 15.29% นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับเราจะได้รู้เลยว่าโอกาสแมนยูชนะเท่าไหร่โอกาสเสมอเท่าไหร่โอกาสเอเวอร์ตันจะชนะเท่าไหร่นะครับเราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับและนี่ก็คือการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของโอกาสที่จะชนะเสมอแพ้ของคู่นี้ครับนะครับจากราคาผู้เสมอ นะครับเมื่อเราคำนวณตรงนี้ได้เก่งแล้วครับและทำได้อย่างแม่นยำและชำนาญครับเราก็จะได้ทราบทันทีว่าบอลคู่เนี่ยนะครับเจ้ามือเนี่ยมองโอกาสในด้านไหนบ้างนะครับพี่ๆเข้าใจตรงไหนไหมนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอ เพิ่มเติมให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่เข้าใจนะครับหรือใครนะครับไม่อยาก แบบว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับนะสำหรับใครที่ดูไม่ทันฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็สามารถทักมาขอหนังสือเล่มนี้ได้นะครับหนังสือเล่มนี้มีทั้ง12บทเลยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะนะครับไปตั้งแต่หน้าที่1เลยแล้วกันเนาะนะครับหนังสือเนี่ยดูดินะครับสารบัญสูงแรกนะครับอย่างที่1เลยทำความรู้จักกับฟุตบอลนะครับการเล่นฟุตบอลคืออะไรนะครับการเล่นฟุตบอลมีอะไรบ้างนะครับแฮนดิแคปสูงต่ำ 1x2 นะครับที่เราได้บอกกันไว้แล้วโชคชะตากับการลงทุนนะครับบทที่5บทที่6บทที่7นะครับแล้วก็บทที่8เนี่ยค่อนข้างเยอะครับบทที่8เนี่ยนะครับแฉเทคนิคฉบับเจ้ามือเมื่อกี้เนี่ยเราได้ดูกันหัวข้ออะไรนะครับแจกสูตรคำนวณเปอร์เซ็นต์อัตราชนะเสมอแพ้ใช่ไหมนี่ครับ บทที่8แล้วก็เป็นหัวข้อย่อยนะครับ 8.3 ครับ หัวข้อที่3ครับเมื่อกี้ที่เราได้ ทำคลิปวิดีโอสอนกันไปเมื่อสักครู่นี้มีเหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็ทักมาขอนะครับและมีอีกมากมายครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะอยากดูหัวข้อ EP 5เนี่ยอยากดูหัวข้อไหนทักมาครับผมเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บทที่9บทที่10บทที่11 12นะครับที่12ไม่มีป่ะมีแค่11บทเนาะประมาณนี้นะครับสามารถทักมาขอดูกันได้นะครับให้กันฟรีๆนะครับไม่ห่วงไม่ห่วงนะครับยินดี ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแบบนี้นะครับผมพร้อมให้คำปรึกษานะครับทุกข้อทุกอย่างนะครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาช่องทางไม่เจอนะครับไปที่แอป LINE ครับหรือว่าแอปเขียวครับเพิ่มเพื่อนตรงนี้ครับที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ครับ @kg777 ครับทักมาก่อนนะครับทักมาหากันก่อนนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักมาสอบถามพูดคุยกับผมได้สามารถโทรคุยกันได้เลยนะครับนะไม่เข้าใจตรงไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเทคนิคบอลต่างๆนะครับสามารถสอบถามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับผม คิง เวิลด์คลาส นะครับก็ต้องขอตัวนะครับลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่ 5 แล้วกันเนาะนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยเม้นต์มาได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพี่ๆครับ